เมื่อกี้เนี่ยเหมือนว่าอ๋อได้ยินเสียงนะปลามันดิ้นอยู่ปลากั้งตัวน้อยนะโอ้หลุดไปแล้วย้ายเบ็ดย้ายเบ็ดแล้วก็หยอดเบ็ดลงไปละหยอดเข้าไป เหยื่อยังอยู่เลยหลังสุดท้ายโอ้ สวัสดีนะผมอยู่กับช่อง Kala meng อีละหมายเดิมเลยนะทุกคนบักเบ็ดหมายเดิมนะผมหมายนี้เนี่ยจะเป็นหมายทุ่งนาตรงที่มีลำห้วยอ่ะนี่ลำห้วยก็อยู่ตรงนี้นะหมายเนี่ยไม่ได้มาเดือนหนึ่งแล้วมั้งข้าวเนี่ยโตแล้วล่ะก่อนหน้านี้ที่เรามาเนี่ยข้าวเขาเพิ่งจะปลูกกันหมดอ่ะรอบนี้มาก็โอ้ข้าวก็โตมากละน่าจะมีปลาอยู่แล้วล่ะเพราะว่ารกมากแล้วก็น้ำเนี่ยลึกอยู่นะโอเคเบ็ดสิบหลังเหมือนเดิมนะผมนี่หลังแรกก็จะใส่ตรงนี้ล่ะเหยื่อก็เป็นเหยื่อเดิมๆนะเหยื่อไส้เดือนเหยื่อก็เดิมๆโคนก็เดิมๆไม้ก็หมายเดิมๆนะทุกคนในวิธีเกี่ยวเหยื่อก็เกี่ยวง่ายๆนะสูตรใครสูตรมันล่ะ ในหลังแรกปากไว้ตรงนี้ล่ะ จะมาไล่ดุกนาซะหน่อยช่วงนี้ดุกนาน่าจะตัวใหญ่มากพอล่ะ เนี่ยน้ำน้ำลึกอยู่นะ ข้าวเนี่ยใหญ่มากนะไม่รู้ว่าชาวบ้านเขาเนี่ยมันดักด้วยเปล่าถ้าเกิดว่าชาวบ้านเขาไม่มาดักเนี่ยน่าจะมีปลาอยู่กันชุ่มนะแต่ถ้าหมายไหนที่ชาวบ้านเขามาดักบ่อยๆเนี่ยปลาไม่ค่อยมีกันนะวันนี้เนี่ยคืออากาศนี่อย่างร้อนอ่ะ เอาเบ็ดมาน้อยนะผมถ้าเกิดว่าเดี๋ยวปลาไม่กินเนี่ยเราค่อยย้ายเบ็ดกันนะวางเบ็ดเสร็จเนี่ยเราจะรอสักชั่วโมงหนึ่งนะแล้วค่อยมายามเบ็ดมายามเบ็ดสักสองรอบก่อนถ้าไม่หมานเนี่ยเราค่อยเบ็ดย้ายไปไว้ตรงหมายอื่นกันนะวันนี้ดูทรงแล้วน่าจะยามเบ็ดได้สี่ห้ารอบนะตอนนี้เนี่ยก็สิบโมงเช้าละ เดี๋ยวปักไว้ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้มันรกรกมากอะ่ะน่ามีตัวอยู่อ่ะ อ่าหลังสุดท้ายนะครับผม อ่าหลังสุดท้าย ขอให้หมานแล้วกันเนาะทุกคน เบ็ดสิบหลังเนี่ย ผมเนี่ยวางจากข้างบนนี้มาก็มาถึงตรงนี้นะเบ็ดสิบหลังอะ วางไว้ไม่ไกลมากนะสิบห้าเมตรเนี่ยผมก็จะวางไว้หลังหนึ่งอะเราจะเดินกลับไปดูว่าไอ้เบ็ดเมื่อกี้ที่เราวางกันมาเนี่ยมันได้ตัวหรือยังเนาะ อ่าทุกคนเราจะไปยามเบ็ดสักหน่อยแล้ว เบ็ดหลังแรกเนี่ยปลาไม่กินนะผมแนวย้ายแล้ว เมื่อกี้เนี่ยเหมือนว่าอ๋อได้ยินเสียงนะปลามันดิ้นอยู่อะ น่าจะติดเบ็ดไปหรือเปล่า ติดเบ็ดไปหรือเปล่าไม่รู้ ได้ยินเสียงปลามันดิ้นอยู่ข้างล่างเนี่ย ไอ้หลังนี้เหยื่อยังอยู่นะ เนี่ยหลังที่สองของเราอะเหยื่อยังอยู่เลยเมื่อกี้ได้ยินเสียงปลามันดิ้นอย่างกับปลามันติดเบ็ดนะ ลุ้นมากลุ้นมากหมายนี้ หลังเนี้ย โอ้ยหลังนี้มันโดนตีเบ็ดนะทุกคน นี่สายเบ็ด สายเบ็ดนี่ โอ้ โอ้มันโดนกินนะเมื่อกี้ตอนที่ผมนั่งรอเบ็ดเนี่ยผมก็ไปขุดไส้เดือนได้มาเพิ่มหลายตัวละเสียงที่ดังทางนู้นน่ะเป็นเสียงรถไถกันนะทุกคน รถไถออกมาไถไล่กันนะ หลังเนี้ย ติดซะแล้วมั้ง อ๋อไอหลังนี้หรือเปล่าเมื่อกี้เสียงมันดังอะ ปลากั้งตัวน้อยนะโอ้หลุดไปแล้ว <laughs> ติดปลากั้งตัวน้อยนะไปดูหลังอื่นกันก่อน ติดปลากั้งแต่หลุดไปแล้วอะ ใช่หลังนั้นซะละมั้งเมื่อกี้เสียงมันดังอะ ปลามันดิ้นนะปลามันติดเบ็ดแล้วก็มันก็ดิ้นอะเดินมาจนถึงหลังสุดท้ายละไม่ได้ปลาสักตัวเลยโอ้เหยื่อมันยังอยู่นะ โอ้ อ่าทุกคนตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยเอาเบ็ดเบ็ดตัวยาวนะมาตกปลาตรงลำห้วยนี่ดูนะว่ามันจะได้ปลาเปล่า แล้วก็หยอดเบ็ดลงไปละ หยอดเข้าไป เนี่ยน้ำมันลึกอยู่นะ ลองดูว่ามันจะมีปลากินเปล่า ไอ้พวกปลาพวงไอ้พวกปลาจ่าเนี่ยมันชอบโอเค อ๋อเบ็ดเบ็ดปากคันนาเราเนี่ยมันอยู่ข้างบนนู่นกันนะ เราเนี่ยมาตกปลาข้างล่างนี้กันนะ ไม่รู้ว่าปลามันจะกินเปล่าอ่าทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปยามเบ็ดละแต่ผมยามเบ็ดรอบนี้เนี่ยไม่หมานเนี่ยผมจะเอาเบ็ดปลาเบ็ดปากของเราเนี่ยย้ายมาไว้ตรงทุ่งนาฝั่งนี้กันนะ เมื่อกี้เราไปยามเบ็ดรอบแรกเนี่ยมันได้ปลากั้งตัวนึงแต่มันหลุดไปนะโอ้หมายนี้นี่ปลากั้งมันเยอะนะ มันอยู่ติดกับปีลำห้วยเนี่ยปลากั้งก็เลยเยอะหมานไม่หมานยังไงซะเราก็จะย้ายเบ็ดแล้วล่ะ วางไปสองรอบถ้าไม่หมานก็คือไม่มีตัวละ อ่า มันโดนดึงเหรอ โดนดึงแต่ไม่ติดนะทุกคนไม่ใช่ผู้ลูกปลาไปดูหลังอื่นกันโอ้ นิ่ง เนี่ยหลังเนี้ยนิ่งปลาไม่กินนะเหยื่อมันยังอยู่เลยอยู่แต่เมื่อกี้ตอนที่เราวางรอบแรกน่ะ ไม่มีปลาแล้วมั้ง นี่แต่ละหลัง เหยื่อยังอยู่ครบ โอ้ โอเคครับผมปลาไม่กินเลยนะย้ายเบ็ดย้ายเบ็ด อ่ะ ตอนนี้นะครับผมเราก็ย้ายมาอยู่ อ๋อทุ่งนาฝั่งนี้กันละ เนี่ยคันเบ็ดคันเบ็ดเนี่ยเราก็เอาโยนไว้อ่าตรงน้ำนี่แหละไม่รู้จะมีปลากินเปล่า ไอเบ็ดปากเนี่ยเราก็ไปวางไว้ข้างในนู้นหมดแล้วล่ะขอให้หมานขอให้หมานเดี๋ยวเราจะกินข้าวก่อนเพราะตอนนี้หิวข้าวมากดีนะที่คลิปนี้เนี่ยเราห่อข้าวจากที่บ้านมากินนะนี่มีข้าวไข่เจียวแล้วก็มีแตงแตงกวาอยู่สามลูกนะ ปกติมาเนี่ยก็ไม่ค่อยเอาข้าวมานะเอาแต่ขนมห่อสองห่อมา อ๋อรอบนี้ดูทรงแล้วน่าจะอยู่ทั้งวันเต็มๆเลยนะก็เลยเอาข้าวมาเผื่อเดี๋ยวหิวข้าวนะกินข้าวก่อน กินข้าวกลางทุ่งนานี่อร่อยอร่อย อืม อ่าทุกคนเราจะไปย้ำเบ็ดดูสักหน่อยแล้ว หมันไม่หมันเดี๋ยวก็รู้ หมันไหมเนี่ย โอ้นิ่ง หลังนี้เหยื่อยังอยู่กันเลยนะโอ้ แห้วแห้วแห้ว ปลานี่ไม่ค่อยมีเลยทุกคน ชาวบ้านเขามาล่ากันหมดแล้วมั้ง หลังนี้เหยื่อหมด โอ้ยหลังเนี้ยเหยื่อหมด เดี๋ยวย้ายเดี๋ยวย้าย เดินลุยน้ำกันแล้ว หลังสุดท้ายแล้วครับผม ปลานี่ไม่มีปลาสักตัวมากินเบ็ดเลยนะ โอ้ อะไรของมัน ไม่มีปลาซะมั้งทุกคน เนี่ยหลังสุดท้ายเอื้อโอ้โห เหยื่อหมดเกลี้ยงลูกปลาล่อของให้แล้ว อ่าทุกคนรอบนี้จะเป็นการยามเบ็ดรอบสุดท้ายแล้วครับผม ตอนนี้บ่ายสองโมงนะโอ้ รอบนี้ไปดูเบ็ดรอบสุดท้ายน่ะ เก็บของแล้วกลับบ้านแล้วนะนี่ตอนนี้ก็เก็บเก็บเบ็ดตัวยาวมาละ พยายามเบ็ดเสร็จก็เก็บของกลับบ้าน ยามเบ็ดสองสามรอบถ้าปลาไม่กิน ก็คือไม่มีปลาล่ะ ดู เนี่ยเบ็ดเหยื่อมันยังอยู่นะ โอ้ปลาไม่กินนะปลาไม่กินหรือว่าไม่มีปลาก็ไม่รู้นะไอ้หลังนี้เหยื่อหมด เอาของวางไว้นี่ก่อน โอ้ ปลานี่ไม่กินอ่ะโอ้ ไม่มีปลาแล้วมั้งหมายเนี้ย อีกฝั่งนู้นน่ะปลามันก็ไม่กินนะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีปลากินเลย โอ้แย่เราแบบนี้ หลังสุดท้ายครับผมห้าว หลังสุดท้าย เหยื่อยังอยู่เลยหลังสุดท้ายโอ้โหทุกคนคลิปนี้เรียกได้ว่าไม่ได้ปลาสักตัวเดียวเลยนะโอ้ โหทั้งเบ็ด ตัวยาวที่เรานั่งตกแล้วก็ไอ้เบ็ดปากเนี้ยไม่ได้ปลาสักตัวเดียวเลย ก็เมื่อเช้าเนี่ยได้ปลากั้งตัวเดียวนั่นแหละแต่มันหลุดไปแล้วปลากั้งตัวน้อยอ่ะ โอ้ โหรอบนี้ แห้วนะผมมาเอาบรรยากาศแล้วกันเนาะโอ้แดดก็ร้อนมาก เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย